สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังกับ song3672 และคุณกำลังอยู่กับคลิปไปดูมาแล้วกับ song3672 นะครับ สำหรับวันนี้นะ เราจะมาคุยกันถึง Tenet หนังของผู้กำกับ christopher nolan นะครับ หนังอยู่ในหมวดหมู่ของแอคชั่นชีวิตระทึกขวัญนะครับ แล้วก็ความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที วันที่เข้าฉายก็คือ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบ ครับ ค่ายก็ Warner Brothers นะครับ เรื่องย่อในที่สุดก็ถึงเวลาของภาพยนตร์แอคชั่นดราม่าระทึกขวัญจาก Warner Brothers Pictures เรื่อง Tenet ผลงานล่าสุดของ christopher nolan ผู้ผลิตผลงาน The Dark Knight Inception The Dark Knight Rises and Dunkirk แม้ในตัวอย่างและโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมานั้น จะยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากนัก แต่ก็อดเดาไม่ได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้อาจมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเวลา ที่เรียกได้ว่าเป็น signature ในหนังหลายๆเรื่องของโนแลนเลยก็ว่าได้ อย่าพยายามเข้าใจให้ใช้ความรู้สึก Tenet ว่าด้วยสายลับที่กำลังเรียนรู้เกี่ยวกับกลไกการทำงานของเวลา เพื่อทำภารกิจให้รู้เรื่อง และหาคำตอบให้ได้ว่าหากกระสุนอันหนึ่งเดินไปข้างหน้าตามเวลาแล้ว แล้วกระสุนอีกอันกำลังเดินย้อนกลับ เขาจะสามารถแยกออกไหมว่ากระสุนอันนั้นคืออันไหน ส่วนการฝึกฝนในครั้งนี้จะสำคัญต่อภารกิจของเขาอย่างไร สุดท้ายแล้วเขาจะเข้าใจกลไกของเวลาอย่างถ่องแท้หรือไม่ ต้องรอหาคำตอบพร้อมกันในอีกไม่กี่อึดใจนี้ทุกโรงภาพยนตร์ สำหรับพี่พระเอกของเรานะครับ จอห์นเดวิดวอชิงตันนะครับ ผนึกกำลังค้นหาคำตอบของปริศนากาลเวลา ร่วมกับทีมนักแสดงนำโดยโรเบิร์ตแพททิสัน อลิซาเบธเดเบกกี้ ดิมเบิล คาพาเดีย ไมเคิลเคน อารอนเทเลอร์จอห์นสัน เคลเมนส์โพแอซี และเคนเนตบรานาภาพยนตร์เรื่อง Tenet เป็นผลงานการกำกับล่าสุดของ christopher nolan ผู้กำกับมือฉมังจาก The Dark Knight Trilogy Inception Interstellar และ Dunkirk ไปดูในส่วนของ เอส เอฟ Cinema บ้างนะครับ นี่นะครับพระเอกของเรานะครับ แล้วก็นี่จะว่าเป็นนางเอกดีไหม <laughs> นี่นะครับ ดูหน้าตา อลิซาเบธเดเบกกี้ครับ โรเบิร์ต แพตติสัน เคลเมนส์ โพซี่ จอห์น เดวิด วอชิงตัน หนังเรื่องนี้นะครับ ถ่ายทอดเรื่องราวผ่านสถานที่ถ่ายทำ เจ็ดประเทศสู่จอยักษ์ ภายใต้การดูแลของ เอมมา โทมัส ผู้นั่งเก้าอี้โปรดิวเซอร์ร่วมกับโนแลน และ Executive Producer โทมัส เฮสลิฟ อาวุธเป็นเพียงหนึ่งคำ Tenet และการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดจากทั่วโลก ตัวละครได้เดินทางผ่านรุ่งอรุณแห่งการโจรกรรมข้ามประเทศ ในภารกิจที่จะเปิดโปงบางสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาจริง ไม่ใช่การเดินทางข้ามเวลา แต่เป็นการย้อนกลับ นำแสดงโดย จอห์น เดวิด วอชิงตัน ร่วมกับทีมนักแสดงอาทิโรเบิร์ต แพตติสัน อลิซาเบธ เดเมกี้ ดัมเบิลคาปาเดีย อารอน เทเลอร์ จอห์นสัน เครเมน โพเอซี ไมเคิลเคน และเครนิตบานา เข้าไปดูตัวอย่างกันได้ในเว็บเมเจอร์และก็เว็บของ เอส เอฟ Cinema นะครับ ไปดู ไอ เอ็ม ดี บี กันบ้าง นะ นะครับ ภาพเพียบนะครับ ดาราเพียบเลยครับ Tenet สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยครับ อันดับแรกเลยพูดถึงก่อนเลยคือ production ดีทั้งหมดครับ ถ้าให้เกรดก็คือ ภาพดี เสียงดี คุณภาพ ภาพ องค์ประกอบภาพดี ภาพสวย ทุกอย่างดีครับ A บวกเลย ทุกด้านนะ sound ก็ทำได้ดีนะ จะบอกให้นะครับ มีรายละเอียดพอสมควรแล้วก็ดนตรีมาจัดเต็มนะ ในส่วนของตัวแสดงก็ทำได้ดีครับ ทำหน้าที่ได้ดี การคัดเลือกตัวมาแสดงเหมาะสมครับ แม้พระเอกจะเป็นคนผิวดำนะ แต่ว่าก็แสดงดีครับ ส่วนโรเบิร์ตแพททินสันนี่เขาหล่อของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้จะมีอารมณ์เหมือน buddy buddy ด้วย มาถ้าไม่เป็นคู่ของ นี่นะครับ พระเอกคนนี้กับโรเบิร์ตแพททินสันนะ ก็จะเป็นมีคู่นางเอก มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ ถือว่าเป็นหนังที่ตัวละครค่อนข้างดี เรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า เพราะส่วนอื่นค่อนข้างดีหมดไง ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ ความรู้สึกที่ผมดูหนังเรื่องนี้นะ เนื่องจากส่วนประกอบอื่นมันดีหมดแล้ว เราจะโฟกัสกันที่เนื้อเรื่องเลยนะ หนังเนี่ย ทำให้เกิดความรู้สึกว่า เอาจริงๆคือมันสนุกดี แอคชั่นก็มีไม่น้อยนะ ฉากแอคชั่นเยอะเลยแหละ แต่ถ้าจะเรียกว่าหนังแอคชั่นได้ไหม แม่มันแบบ จะบอกว่ามันแอคชั่นมันไม่ใช่แอคชั่นแบบ Fast เก้าอ่ะฮะ มันไม่ได้เบาหยองแบบนั้นไง มันจะมีตรรกะบางอย่างที่เราต้องทำความเข้าใจมาตั้งแต่ต้นเรื่องด้วย ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจ เราอาจจะงงได้ เมื่องงแล้วทีนี้ก็ยิงปืนกันเท่าไหร่ก็จะไม่สนุกอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเข้าใจกันนิดนึงด้วย ความรู้สึกของผมก็คือว่าหนังเรื่องนี้ดีนะ ดีทั้งหมดเลย แต่ผมกำลัง เป็นห่วงว่า มันจะต้องปีนกระไดดูหรือเปล่าสำหรับคนส่วนใหญ่ในประเทศเราเนี่ย นะครับ จะต้องรอดูคำตอบว่า ยอดรายได้หนังเป็นยังไงบ้างนะครับ ของ ของหนังเรื่องนี้ในเมืองไทยนะ ก็คงต้องรอกันดูสักสัปดาห์หนึ่งแหละ แต่ถ้าสมมติตามทัน ได้นะ ผมบอกเลยว่า หนังเรื่องนี้โอเคเลย สนุกดี สนุกมาก แล้วก็มาตรฐานดีทุกอย่างนะครับ หนังเดินเรื่องค่อนข้างเร็วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ขอให้คุณเข้าโรงหนังก่อนสักประมาณ ห้า นาทีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด อย่างโรงเมเจอร์เนี่ยเขาฉายสมมติเวลามันบอกว่าสอง อ่า บ่ายสองสิบนาทีอะไรเงี้ยนะครับ คุณก็ควรจะเข้าโรงบ่ายสองยี่สิบห้านะ นะครับ เป็นไปได้มันควรจะนั่งให้เรียบร้อยก่อนที่หนัง จะเริ่มประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีครับ แล้วคุณจะดูหนังเรื่องนี้ได้อย่างสบายใจนะ พยายามอย่าเข้ามาโลกๆนะ เพราะว่าผมเห็นแบบ คืองี้ มันจะมีช่วงโฆษณาของเมเจอร์เนี่ย เดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยยาวแล้ว เขาจะกำหนดชัดเจนเลยว่าประมาณ สิบเจ็ด นาที สิบห้าถึงสิบเจ็ด นาทีนะ บางโรง ถามว่าจะเร็วกว่านั้นไหมก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าโรงต่างจังหวัดเนี่ยผมเห็นแล้ว เป๊ะมาก สิบเจ็ด นาที เพราะฉะนั้นใคร สิบเจ็ด นาทีมาแล้วเพลงสรรเสริญขึ้นแล้วยังไม่เข้าโรงเนี่ย นั่นคือแบบหนังบางส่วนมันอาจจะหายไปไง ตัวโฆษณาที่คุณได้ดู trailer ต่างๆที่คุณได้ดูตาม YouTube หรือว่าตามสื่อต่างๆนะ ผมจะบอกว่ามันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของในหนังเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นในหนังจริงมีฉากที่มันไม่ได้โชว์ใน trailer เยอะมากนะครับ หนังเรื่องนี้ เรียกว่าแทบไม่ให้เราได้หายใจกันเลยล่ะ ตั้งแต่เริ่มหนังนะครับ หนังเข้าเรื่องเร็วมาก แล้วก็ฉากและสถานการณ์ อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่า เจ็ด ประเทศเนี่ย อันนี้จริงๆนะ ไปดูในหนังได้เลย เจ็ด ประเทศ เรียงไปตาม sequence แต่มันจะมีเทคนิคงานภาพที่ เรียกว่าน่าจะพิเศษ กว่าหนังเรื่องอื่นๆเลยนะ เพราะผมก็ยังไม่เห็นหนังเรื่องอื่นเขาทำแบบหนังเรื่องนี้เลย นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในช่วง ครึ่งหลังของหนัง อ่า พอจะเดาได้ใช่ไหมว่าจะน่าจะเป็นฉากประเภทไหน <laughs> ผมไม่บอกหรอก ไปดูกันเอาเอง เพราะอยากให้แบบเกิดความรู้สึกว่าเออ คุณไม่ถูก spoil อ่ะ เออ แล้วก็คุณจะได้ดูหนังอย่างมีอรรถรสนะครับ จะงงก็งง ไม่ต้องสน ไม่ต้อง ไม่ต้องไปซีเรียสตรงนั้นครับ แต่ถ้าคุณเตรียมตัวซะหน่อย แล้วก็คุณลอง สมมุติคุณเป็นกลุ่มที่แบบชอบเกี่ยวกับเรื่องของเวลาอยู่แล้วเนี่ย หนังที่เกี่ยวกับเวลาหรือว่าเป็นหนังของโนแลนอยู่แล้วเนี่ย คุณอาจจะพอมีภูมิต้านทานพอสมควร แต่ถ้าคุณพาแฟนไป แล้วแฟนคุณอาจจะไม่มีพื้นฐานด้านนี้เลย เขาอาจจะงงๆ คุณก็คงต้องมานั่ง คุยหรือปรับ ความเข้าใจหลังจากดูหนังจบนะครับ สองชั่วโมงครึ่ง เตรียมตัวเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย ทำทุกอย่างให้เรียบร้อย เพราะว่าคุณจะพลาดไม่ได้เลยแม้สักนาทีนะ สำหรับความรู้สึกของผมกับหนังเรื่องนี้ ผมจะบอกเลยผมชอบนะ มันโอเคเลยแหละ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเออฉากแอคชั่นมันเยอะดี แล้วก็ ค่อนข้างน่าติดตามด้วย แต่อย่างที่บอกว่าหนังมันมีความซับซ้อน มันจะมี dialogue ระหว่างตัวละครที่ถ้าคุณตกหล่นไปคุณอาจจะตามไม่ทัน หรือ บางที อาจจะต้องสะกิดคนที่เขาอยู่ข้างๆ คอยอธิบายความคิดซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย คอย recheck กันตลอด แต่อย่าไป recheck กันในหนังนะครับ ดูให้จบก่อนแล้วมาคุยกันข้างนอก ขับรถกลับบ้านแล้วก็คุยกัน อย่างนี้จะเข้าท่ากว่านะ ผมจะแนะนำหนังเรื่องนึง ถ้าสมมุติคุณชอบ Tenet เรื่องนี้นะ คุณลองไปดูเรื่อง Dark ครับ ทาง Netflix มีมา สาม ซีซั่นแล้ว หนังพูดถึงเรื่องของเวลาเหมือนกัน เรื่องของการท่องไป แหมไม่อยาก spoil มาก ลองไปติดตามดูกันเองครับ <laughs> คืออยากจะให้คุณไปดูเองอ่ะ มันจะเซอร์ไพรส์ก่อนไง เออ หนังเรื่องนี้ดีครับ นานหน่อย แต่ว่าคุ้มนะ ยอมจ่ายค่าตั๋วเข้าไปเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากสำหรับวันนี้คลิป song3672 กับการไปดูมาแล้วกับหนังเรื่อง Tenet นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วชอบหรือไม่ชอบโพสต์กันไว้ใต้คลิปได้นะ กับ song3672 นะครับ หรือไปเยี่ยมชมเพจกันได้ เพจ song3672 สะกด S O N G เลขสาม เลขหก เลขเจ็ด เลขสอง ติดกันทั้งหมดเลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ